ให้ตายเถอะพี่น้องโทโมเอะน่ารักจริงๆแฮะ โอ้โห แทบจะลืมคาโอรุไปชั่วขณะเลยหลังดู
ついに明らかになる。
Broken heart of gold.
Rurouni kenshin 最終章。
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะฮะ คลิปนี้ดูจบแล้วมาคุยกันกับเรื่องนี้เลยครับ Rurouni Kenshin The Beginning นะฮะ หรือว่าซามูไรพเนจรปฐมบทครับผม ถ้านับว่ารวมๆเนี่ยนี่ก็เป็นภาคที่ ห้า แล้วนะฮะสำหรับซามูไรพเนจรเวอร์ชั่นคนแสดงจริงนะ ฝีมือของผู้กำกับอย่างเคอิชิโอโตโมะนะฮะ เดินทางกันมาเกือบจะ สิบ ปีแล้วนะ ภาคแรกเนี่ยฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยไวเหมือนกันนะฮะ ใจหายเนาะแล้วเขาก็บอกว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับซามูไรพเนจรคนแสดงจริงนะ แม้ว่ามังงะในตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยจะมีภาคของฮอกไกโดนะ เป็นภาคล่าสุดนะฮะ เพื่อนๆคนที่อ่านมังงะคงจะรู้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยภาพยนตร์คนแสดงจริงจะทำภาคฮอกไกโดไหมแต่ยังไงก็เขาประกาศไว้แล้วก็ คงจะอีกยาวนะ เพราะว่ามันยังไม่จบง่ายๆด้วยนะมังงะ ก็ก่อนจะไปรีวิวนะก็เชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะยกว่านี่เป็น live action ภาพยนตร์คนแสดงจริงที่สร้างจากการ์ตูนที่ดีที่สุดในชีวิตนะตั้งแต่เคยดูมาเหมือนผมอะ่ะผมก็พูดทุกคลิปเลยนะที่รีวิว Rurouni Kenshin ว่า live action จากการ์ตูนมังงะญี่ปุ่นเนี่ยเนี่ยเรื่องนี้ดีที่สุดแล้วนะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบทำแบบตามมังงะเด๊ะๆหรือว่าอะไรก็ตามนะ แต่รู้สึกเลยว่าอารมณ์และก็ความใกล้เคียงเนี่ย feel เนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรจากมังงะมากอะ่ะมันทำออกมาแล้วแบบไม่เสียของอะ่ะใช่ไหมถ้าเป็นแบบ live action เรื่องอื่นๆเนี่ยจะดูแล้วแบบโอ้โหเฮียทำมาทำไมอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้นี่แบบเฮ้ยทำแล้วดีอะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบนั้นนะไม่มีภาคไหน fail เลยนะดูมาสี่ภาคแล้วภาคนี้ก็เป็นภาคที่ห้านะครับผมแล้วภาคนี้ก็ต้องขอบคุณ Netflix นะที่แบบซื้อลิขสิทธิ์มาลงแบบในสตรีมมิ่งแล้วก็เร็วเลยนะไม่ต้องรอนานก็ประมาณเดือนนิดๆเองอ่ะได้ดูภาคต่อแล้วนะตอนแรกนี่ก็คิดว่าจะรอสักสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยมาเลยนี่ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะแล้วความรู้สึกหลังดูภาคนี้เป็นยังไง ก็ต้องพูดแบบเดิมๆอีกแล้วอะไม่เบื่อเลยนะที่จะพูดแบบนี้ครับไม่ผิดหวังเลยครับกับภาคนี้ทุกๆอย่างยังโคตรดีนะฮะถ้าเราชอบ production งานสร้างนะตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่มาแล้วเนี่ยภาคนี้คุณก็ยังไม่ผิดหวังแน่นอนครับงานสร้างดีมากเสื้อผ้าหน้าผมเซตฉากแต่ละฉากนี่ให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่ในยุคนั้นของญี่ปุ่นเลยย้อนยุคไปของญี่ปุ่นเลยแล้วก็ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับความเป็นมังงะเลยอะ casting นักแสดงนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดีไปหมดนะฮะงานเนี้ยบจริงๆนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะให้ปรบมือสักสิบวิ สมการรอคอยนะ สองภาคที่ผ่านมาทำได้ดีมากทั้งสองภาคเลยครับ พูดถึงเนื้อเรื่องเนื้อหากันหน่อยนะฮะโดยภาคนี้นะถ้าใครติดตามนะก็น่าจะรู้กันหมดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นภาคที่ย้อนความไปเล่าเหตุการณ์ก่อนภาคหนึ่งนะครับที่มีเกริ่นๆมาให้เราเห็นกันตั้งแต่ใน The Final แล้วนะบอกเล่าเรื่องราวของเคนชินฮิมุระในสมัยที่ยังเป็นนักฆ่านะฮะยังเป็นมือพิฆาตบัตโตไซอยู่ถ้าพูดถึงเนื้อหาเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยก็เอะใจเหมือนกันนะฮะว่าในภาคที่แล้วเนี่ยแอบหยอด flashback แอบหยอดฉากแบบ ในอดีตออกมาเป็นพักๆนะให้เราได้เห็นกันแล้วนะฮะต้องบอกว่ามันไม่ได้แอบหยอดซะด้วยซ้ำแม่งใส่มาเยอะด้วยผมก็มีเอะใจอยู่เหมือนกันนะว่าโอ้โหใส่ฉากใน The Beginning ไปใน The Final เยอะขนาดนั้น แล้ว มันจะมีอะไรเล่าอีกวะใน The Beginning อ่ะมันจะมีอะไรให้รุ้นอีกนะเพราะเราเห็นเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็บทสำคัญสำคัญด้วยนะไม่ได้มีแบบแค่ภาพนะมีให้เรารู้เนื้อหาเลยไม่ว่าจะเป็นโทโมเอะเนี่ยเข้าไปรับดาบแทนฮิมุระอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วฮิมุระก็ฟันโทโมเอะตายหรือจะเป็นโทโมเอะเป็นหนอนอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาทำดีกับฮิมุระเนี่ยเพื่อจะแก้แค้นให้กับแฟนของเขานะครับเฮ้ยมันไม่ spoil เนื้อหาสำคัญไปก่อนหรือวะแบบนี้จะสนุกอะไรคนที่เคยอ่านมังงะเคยดูอนิเมะมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่เป็นอะไรเพราะว่ารู้เนื้อหาอยู่แล้วว่าบทมันจะเป็นแบบนี้อยู่แบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคนแบบดูแต่หนังอย่างเดียวเนี่ยก็เห็นฉากพวกนี้มาแล้วเนี่ยมันจะสนุกไหมว่าอะไรอย่างนี้เนาะรู้สึกว่าขุ่นเคืองใจอยู่เหมือนกันที่ใส่เข้ามาอย่างนี้เยอะนะฮะแต่ครับแต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันมีอะไรมากกว่าที่โชว์ใน flashback ที่เราเห็นภาคที่แล้วเยอะเหมือนกันนะ บทอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเยอะพอสมควรเลยแล้วแบบกลายเป็นหนังเรื่องใหม่ที่สองชั่วโมงยี่สิบ สามสิบเนี่ยมันมีอะไรให้เราแบบน่าติดตามตลอดนะเออคิดว่าจะแบบเล่าเล่ามาสัวๆให้แบบทำให้แบบเป็นแบบให้เรารู้เรื่องราวสัวๆจบๆไปอะไรเงี้ยแต่พอดูไปแล้วเฮ้ยดีนะภาพรวมเนี่ยเผลอๆผมชอบกับภาคที่แล้วอีกนะครับผิดคาดเลยครับคิดว่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นนะยังมีอะไรลุ้นอยู่ครับสนุกนะใครว่าแบบว่า The Beginning จะไม่ดีแล้วแบบ The Final เผยเยอะแล้วเนี่ยเฮ้ยดีครับต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยครับอารมณ์เรื่องเนี่ยก็ตามคาดนะ เป็นภาคที่เน้นดราม่าเยอะจริงๆอย่างที่คิดไว้นะครับโทนเรื่องเนี่ยจะออกไปในแนวทางสไตล์หนังดราม่าญี่ปุ่นแท้นะครับคล้ายภาคที่แล้วนี่แหละ ผมว่าสองภาคหลังเนี่ยโอ้โหดราม่ามากเลยนะภาพรวมเนี่ยออกจะไปทางหนังอารมณ์นิ่งๆหน่อยนะครับแบบเนิบๆนาบๆอะไรอย่างเงี้ยดนตรีเอื่อยๆแต่ก็เข้ากับสถานการณ์นะถ้าใครเคยดูหนังดราม่าญี่ปุ่นเยอะๆเนี่ยเขาจะเน้นภาพอย่างนี้มากเลยอารมณ์นิ่งๆแล้วก็สถานการณ์แบบตัวละครนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้เยอะนะแล้วภาคนี้ก็เป็นแบบนั้นแต่ผมรู้สึกว่าภาคนี้ดำเนินเรื่องเนี่ยไม่ได้มีความน่าหลับเหมือนภาคที่แล้วแฮะด้วยความที่ไม่รู้เหมือนกันนะทรงความเป็นดราม่าในเรื่องภาคนี้นะมันมีความแบบชัดเจนกว่านะครับอาจจะมีปมเรื่องหรือว่าเรื่องราวของตัวละครที่แบบจับต้องแล้วแบบรู้สึกอินกว่านิดนึงนะฮะหรือตัวละครใหม่ๆอะไรเงี้ยมีน้ำหนักหมดเลยนะหรือว่านักแสดงที่โผล่มาในภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโชกุนนะฮะพวกชินเซนกุมิเด่นๆเนี่ยก็มีโอคิตะโซจิที่มาในเรื่องแล้วแบบเอกลักษณ์นี่สะดุดตามากเลยนะทรงพงทรงผมอะไรอย่างเงี้ยไซโต้ฮาจิเมะอะไรอย่างเงี้ยที่ยังอยู่ในชินเซนกุมิอะไรอย่างเงี้ยนะพี่แกผมยาวนะช่วงนั้นก็ยังแบบเท่นะแม้ว่าหน้าจะแก่กว่าเดิมก็ตามนะสังเกตดีๆนะหน้าแก่กว่าตอนแบบยุคหลังอีกเพราะว่านักแสดงอายุมากแล้วนะฮะแล้วเหมือนแกยังไม่ติดบุหรี่ด้วยนะช่วงนั้นยังไม่ได้ปืดๆทุกฉากหรือฝั่งคณะปฏิวัตินะครับที่แต่ละคนแม่งดูมีเสน่ห์หมดเลยนะโดยเฉพาะหัวหน้าคณะปฏิวัติอย่าง คาซุระโคโกโร่นะฮะแม่งอย่างเท่เลยเสียดายบทอาจจะไม่ได้บู๊อะไรแต่ดูท่านี่น่าจะเก่งน่าดูนะเป็นคนที่คอยสั่งการฮิมุระตลอดนะครับชอบมากเลยการแสดงอะไรต่างๆของนักแสดงเนี่ยมันดูส่งไปหมดนะฮะในเรื่องเนี่ยอารมณ์แบบมันดูน่าติดตามกว่าภาคที่แล้วนะแม้จะเป็นเหตุการณ์เล่าย้อนนะอันนี้ผมว่าผ่านเลยนะฮะแล้วพวกเดิมๆที่ชมมาทุกภาคนะอย่างพระเอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสืบเลยนะฮะซาโต้ทาเครุอะไรอย่างเงี้ย แสดงได้ดีเหมือนเดิมครับแล้วบทในภาคนี้แกแม่งยังแบบเป็นนักฆ่าอยู่ เหมือนอารมณ์เนี่ยนิ่งกว่าเดิมมากเลยนะความนิ่งเนี่ยเหมือนเดิมแต่แบบในแววตาเนี่ยมีแต่ความเศร้าแล้วก็แบบอยากจะให้ยุคสมัยของญี่ปุ่นเนี่ยผลัดเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกแม่งโอ้โหแสดงอารมณ์ดิบเถื่อนนี่ดีมากเลยชอบมากเลยยิ่งนางเอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับที่ผมเกริ่นไว้โทโมเอะสวยโคตรแนวเรียบร้อยนะครับแนวแม่ศรีเรือนของญี่ปุ่นแท้ๆเลยแนวนิ่งด้วยนะครับสวยมากเลยเพิ่งรู้ว่านักแสดงเนี่ยคาซุมิอาริมูระเนี่ยเป็นนางเอกในหนังซอมบี้ I am a Hero ด้วยนะลืมไปแล้วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหนานมากแล้วนะฮะสวยมากจริงๆครับถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วไม่หลงเสน่ห์นางเอกเนี่ยมึงไม่ใช่ผู้ชายแล้วนะฮะถ้าเป็นผู้ชายไม่ชอบเนี่ยน่ารักมากเลยลืมคาโอรุไปพักหนึ่งเลยแม้ว่าคาโอรุจะสวยขนาดไหนเจอโทโมเอะเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยก็แอบแบบเสียดายอยู่เหมือนกันที่เขาไม่ได้คู่กับ ฮิมุระของเรานะฮะโอ้โหชอบหมดเลยครับนักแสดงแม่งเอ้ย แล้วทั้งคู่เนี่ยมี moment ที่แบบว่า romance มีฉากกุ๊กกิ๊กมีฉากแบบไปทำสวนไปทำไร่ปลูกผักไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหมีเคมีที่เข้ากันแบบโรแมนติกแบบ คาโอรุยังไม่ค่อยมีแบบนี้เลยอ่ะมันแบบฟินมากเลยครับมันเป็นอะไรที่แบบกลมกล่อมนะผมว่าในภาคนี้จุดเด่นในเรื่องการใช้ชีวิตส่วนหนึ่งกับ ทาโทโมเอะสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างมาแล้วรู้สึกว่าถ้าให้อารมณ์แบบโรแมนติกแบบญี่ปุ่น เก่าๆขนาดแท้เลยส่วนที่คาดหวังในเรื่องของฉากแอคชั่นอันเนี้ยตั้งแต่ reaction มาเนี่ยเราจะมีการพูดถึงกันว่าในภาคเนี้ยฮิมุระเคนชินเนี่ยจะย้อนไปในช่วงที่เขายังเป็นนักฆ่าเขายังฆ่าคนนะอันนี้โอ้โหสะใจแน่นอนครับใครที่แบบว่า หวังว่าจะมีการฆ่ากันดิบๆฮิมุระจะแบบ ฟันดาบซามูไรใส่คนเลือดสาดฉูดฉาดอะไรเงี้ยเฮ้ยได้แน่นอนครับเราได้เห็นฉากแบบนั้นในช่วงต้นๆกลางๆนะโอ้โหมีการฆ่าฟันกันแบบสะใจมากจริงๆแล้วเนี่ยฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีตั้งแต่ภาคก่อนๆแล้วนะโอ้โหเราได้เห็นฉากปะดาบกันหรือว่าฉากใส่ฉากฟันดาบเนี่ยโอ้โหดีมากนะเป็นหนังฟันดาบซามูไรที่ยกให้เลยว่าน่าจะดีลำดับต้นๆที่เคยได้ดูมาแล้วยิ่งในภาคนี้มันเติมเต็มกับการได้เห็นได้ฆ่าคนน่ะได้เห็นฉากเลือดสาดอ่ะโอ้โหมันยิ่งแบบ สะใจเข้าไปใหญ่เลยนะที่ผ่านๆมาฮิมุระแม่งใช้ดาบสลับคมเราไม่เคยเห็นเลือดสาดอะไรขนาดนี้แต่เราได้เห็นฮิมุระฆ่าคนเนี่ยมันเติมเต็มกับการเป็นหนังแนวซามูไรไปเลยอ่ะดีมากแต่เสียดายนิดหน่อยนะครับที่ ในภาคนี้ไม่มี fight climax เดือดๆให้แกเลยครับแม้แต่ไอ้นักรบเงาที่โผล่มาตอนท้ายเนี่ยที่เป็นคนบงการวางแผนให้โทโมเอะเข้าไปสืบนิสัยใจคอเนี่ยดูเหมือนจะเป็น last boss ไอ้เชี่ยแม่งแพ้โคตรง่ายเลยโดนดาบเดียวนะฮะฮิมุระฟันไปโดนโทโมเอะแล้วแบบโดนไปด้วยตายเฉยโคตรจะ fail เลยโทโมเอะโดนเนี่ยตายไม่เท่าไหร่นะดาบเดียวเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่มึงเป็น last boss อะไอ้ห่ามึงโดนดาบเดียวตายไอ้เวรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าฮิมุระแกใช้ท่าไม่ตายเพลงดาบอะไรหรือเปล่านะตอนที่ฟันตอนแสบตาน่ะเลยตายคู่เลยไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้บอกทีนะแฟนพันธุ์แท้อาจจะใช้เพลงดาบแรงก็ได้ เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยตายไปเลยนะภาคที่แล้วเนี่ยเล่าไม่ดีแต่ไคลแม็กซ์แอคชั่นเนี่ยตอนสู้กับเอนิชิแม่งดีมากเลยทำให้คะแนนพุ่งกระฉูดรอบนี้ภาคนี้เล่าดีทั้งเรื่องแต่แม่งไคลแม็กซ์ แอคชั่นเนี่ยไม่ดูเดือดถึงใจเท่าไหร่อุตส่าห์ปูมาว่าฮิมุระดิบนะเสียดายนิดนึงว่ะแล้วลูกพี่แม่งไม่เท่าไหร่นะไอ้ลูกน้องพวกลูกน้องเนี่ยระเบิดพีชีพตายแบบโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำให้ฮิมุระบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะฮะฮิมุระอุตส่าห์ใจสลายนะฮะรู้ว่าโทโมเอะทรยศมีซึมกันบ้างน่าจะจัดการได้ดีกว่านี้นะแต่แม่งระเบิดกันแบบตายง่ายๆแล้วแบบเหมือนแบบมีพิษอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟุ้งสีเหลืองนะฮะให้ฮิมุระแสบตาเพื่อไปสู้กับลูกพี่ได้ลำบากมากขึ้นแค่นั้นเองนะแล้วแบบอีกตัวนึงที่ฮามากเลยคือ มันมันออกมาสองคนพร้อมกันไม่มีการแทงพวกตัวเองนะฮะจะให้แบบดาบทะลุพวกตัวเองไปโดนฮิมุระเว้ยไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนเนี่ยขำที่หายเลยฉากนี้นั่นแหละจะเสียดายก็แค่ในเรื่องของฉากแอคชั่นแค่นั้นเองครับสำหรับภาคนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยพอจบไปเนี่ยนึกว่าจะมีแถมท้ายไอตอนศึกสงครามอะไรนะโทบะฟุชิมิเกียวโตอะไรนะอาจจะมีบู๊กับไซโต้พอหอมปากหอมคออะไรหรือเปล่านะแต่พอฮิมุระสู้สงครามชนะเสร็จเนี่ยปักดาบลงพื้นแล้วก็ไปเลยนะครับสงสัยกลัวคนดูเบื่อมั้งเพราะว่าภาคแรกเนี่ยพวกเขาก็สู้กันอีกอยู่ดีนะฮะให้คนดูไปดูภาคหนึ่งเอานะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวก่อนภาคหนึ่ง เดี๋ยวก็สู้กันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือเอาฉากมั่วๆในสงครามเนี่ยให้ฮิมุระฆ่าคนสะใจสะใจปิดแถมท้ายก็ได้นะจะดีมากเลยเสียดายมากเลยครับให้คะแนนไปเลยแล้วกันโอ้โห บ่นเยอะเหมือนกันผมให้ ถ้าให้ผมให้ ผมให้เก้าครับ ผมอยากจะให้สิบเต็มสิบมากเลยนะภาคเนี้ยแต่นั่นแหละมันให้ไม่ได้จริงๆอ่ะมันขาดฉากแอคชั่นไคลแม็กมันมันอ่ะมันอุตส่าห์มีฉากสู้กันมันๆเยอะนะแต่แอคชั่นไคลแม็กไม่มันอ่ะเสียดายตรงนี้แม่งเอ้ยไม่งั้นจะเป็นภาคปิดท้ายที่แบบสะใจมากๆเลยครับเสียดายมากเลยเศร้าเนาะโทโมเอะรักกับฮิมุระเป็นความรักที่แม่งเศร้ามาก มีแบบว่าเหมือนแบบอุตส่าห์ได้เคลียร์ใจได้อะไรกันแล้วอ่ะโทโมเอะก็เหมือนได้เจอรักใหม่อ่ะโอ้โหจะมาแก้แค้นให้แฟนแต่กลับหลงรักเหยื่อ ยิ่งฮิมุระอ่านบันทึกตอนจะจบโอ้โหรู้ว่าโทโมเอะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเศร้าชิบหายโทโมเอะตายต้องเผาบ้านแล้วเดินแบบมีเสียงเพลงขึ้นโอ้โห แล้วแบบตอนจบถ้าใครได้ฟัง end credit เพลงเนี่ยโหยิ่งเพราะเลยนะเพลงอะไรนะ นั่นแหละเป็นเพลงประกอบของภาคนี้ มาพูดสปอยแถมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะอันนี้ คุยกันเล็กๆนะ ภาคนี้ที่เซอร์ไพรส์เนี่ย ต้องบอกว่าที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คงจะเป็นเอนิชินะ มีเอนิชิด้วยนะ ตอนเด็กโผล่มานะฮะบับบับแบมแบม แต่รู้สึกว่าภาคสี่เนี่ยเขาจะบอกเหตุผลว่าทำไมเอนิชิถึงแค้นฮิมุระ เพราะว่าเขาไปเห็นฮิมุระฟันพี่ของเขา แต่ภาคนี้เหมือนไม่มีนะ ตอนฉากตอนเป็นเด็ก ว่าตอนเขาแอบเห็นฮิมุระฟัน ที่จริงไม่ได้ตั้งใจฟันนะ ถ้ารู้ว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยคงไม่แค้นนะ เรื่องรอยแผลกากบาทบนแก้มของพระเอกนะครับ ไอ้แผลแรกอะที่คู่มั่นของโทโมเอะ ฝากรอยแผลไว้เนี่ยยังพอเข้าใจนะ แต่รอยสองกากบาทอะที่โทโมเอะทำอะไม่เข้าใจเลยอันเนี้ย ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Rurouni Kenshin บอกผมมาทีนะ ตอนโทโมเอะก่อนตายเนี่ยเขาเอามีดแล้วก็มาเฉือนให้แบบเป็นกากบาทเพื่ออะไรอะเพื่อฝากรอยแผลให้เป็นตราบาปให้ฮิมุระคิดถึงเขาเหรอ หรือก่อนตายขอสักหน่อยเถอะว่าให้เป็นกากบาทสวยๆ มันแฝงนัยยะอะไรเกี่ยวกับคู่มั่นของเขาหรืออะไรยังไง มันต้องตีความอ่ะ ผมไม่งงๆดูเหมือนแบบมันเป็นไฟบังคับแปลกๆนะ ในอนิเมะเขาทำแบบนี้ไหม ถ้าทำตามอนิเมะก็ถือว่าเออก็ทำตามอนิเมะ เคารพต้นฉบับ แต่ถ้าในหนังเฉือนอย่างนี้ ผมไม่เคยดูอนิเมะในตอนพิเศษนี้ด้วยของโทโมเอะ ในมังงะมันไม่มีใช่ไหมฉากนี้ ลองพูดกันเข้ามาหน่อยนะฮะ โอเค เพื่อนๆชอบกันไหมให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์นะ เป็นรีวิวสไตล์บ้านๆนะ บ่นคำๆกันไปอย่าคิดมากเลยกันครับ บ๊ายบาย